วันนี้พามาดูอีกบทบาทหนึ่งของครูต่ายก็คือ การรับบทเป็นวิทยากรสัมมนาเรื่อง เขียนแผนการจัดการเรียนรู้อย่างไรให้ได้ใจผู้เรียนนะ
ชอบรอยยิ้ม
วันนี้เตรียม
คะ
ชอบนิสัย
กล่องสุ่มไป 3กล่องค่ะ เอาไว้แจกให้กับนักศึกษาที่ทำกิจกรรมวันนี้
ชอบที่เธอนั้น
แต่ก็ขอบคุณนักศึกษาทุกคนนะคะ
และไม่มีใคร
ที่ตั้งใจฟังและก็ให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมดีมากๆค่ะ
ชอบแบบนี้ เปลี่ยนใจ
บรรยากาศก็คือสอนไปเล่นเกมไปแจกรางวัลไปสอนไปเล่นเกมไป แทบจะเป็นแม่ค้าแจกกล่องสุ่มไปแล้วนะคะ
จะทำทุกอย่างให้เธอมีความสุขขอแค่เธอหยุดฟังสักแป๊บหนึ่ง
ตอนท้ายของการสัมมนา
เราก็ได้มีการแลกเปลี่ยนโดยให้นักศึกษาแต่ละวิชาเอกนะคะ ซึ่งวันนี้มาหลาย ๆ วิชาเอกทั้งเอกพละเอกคณิต เอกสังคมนะคะ แล้วก็มาร่วมแลกเปลี่ยนในการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ และก็ออกมานำเสนอนะคะ ขอบคุณน้องนักศึกษาทุกคนที่ให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมในวันนี้
ปิดท้ายการสัมมนาวันนี้ครูต่ายก็ได้ใช้เกมควิซซี่ในการให้น้องนักศึกษาทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ
ขอบคุณน้องนักศึกษาวิชาเอกภาษาไทยชั้นปีที่ 4 คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ที่มอบโอกาสให้ครูต่ายได้มาเป็นวิทยากรในวันนี้ และขอขอบคุณผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะคะ
ตัวประหลาดแล้วฉันจะไปตลาดไปซื้อผักกาดมาผัดให้กินแบบนี้เธอชอบไหม
ชอบรอยยิ้ม ชอบจริงไหม